เพราะว่าถ้า มีแต่มีแต่เราบอกก็มันก็จะบอกว่าของเรามันดีนะไม่ ไม่มีใครไม่บอกว่าของเราดีนะ ไม่มีใครไม่พูดหรอกว่าของเราไม่ดี ก็เลยอยากให้รู้จากปากพวกพี่ๆที่ว่าคนที่ลองใช้ ใช้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ สิบสามสิบสี่สิวเริ่มขึ้นก็เริ่มใช้แล้วนะครับ ส่วนมากแต่กันแดดนะกันแดดก็ใช้ได้ สามสิบสี่แบบโต เป็นบ่าวนั้นเป็นหนุ่ม เป็นหนุ่มแล้วก็ จะ เริ่มอยากใช้ละเพราะว่าบางคนก็มีสิวบางคนก็ไม่มี ไม่มีตะกร้ามีครับ นี่ปักหมุดห้าร้อยเก้าสิบครับ <coughs> แม่ตังระดูขอบคุณครับ เทรั่มขวดใหญ่มาก บอผิดหวังบอผิดหวัง บอกเลย ขวดใหญ่ใช้ได้โดนใช้ได้เป็นเดือน ใช้ได้นานมาก แต่ตัว test ที่ทุกคนเห็นนะขวดเล็ก ใช่ไหมแต่มันเป็นแค่ตัว test แต่ตัวจริงมามันใหญ่มาก สามสิบกรัม ว่าแม่งกรัมมิลลี <laughs> อันนี้สิบห้ากรัม สามสิบมิลลี ราคาคุ้มมากราคาแม่นครับคุ้มครับ ปักหมุดนะตะกร้าที่แบบเซ็ตคู่มันจะได้ถูกกว่า